สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ วันนี้ไอจะมาแนะนำเทคนิคการลงดันสถานนาริวศักดิ์สิทธิ์เนาะหรือว่านาริวสามนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็รับชมกันได้เลยค่ะ บอสแรกนะคะคืออสูรไททันเนาะ เป็นบอสตัวที่หนึ่งของดันสถานศักดิ์สิทธิ์นาริวนะคะ โดย mechanic หลักๆเนี่ยก็จะมีสองอย่างเลยก็คือแชร์หมัดกับการวางลูกจุดระเบิดนะคะ โดยการแชร์หมัดเนี่ยจะเริ่มทุก loop ที่ เก้าสิบ หกสิบ สามสิบ เนาะ แต่ในระหว่างที่ก่อนจะเกิด loop นั้นๆเนี่ยมันก็จะมีการปาค้อนใส่คนที่มี aggro ด้วยหรือว่าเข้าแทงนั่นเอง ซึ่งแต่ละ loop ก็จะไม่เหมือนกัน ตรงนี้แทงก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ ก็คือ loop เก้าสิบ จะปาค้อนหนึ่งครั้ง หกสิบ สองครั้ง และ loop สุดท้ายคือ สามสิบ จะปาสามครั้งเนาะ ตรงนี้ต้องให้แทงที่ที่เป็นคอยดึง aggro เนี่ยคอยระวังไว้ด้วยนะ แล้วก็โดยการแชร์หมัดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่สองกลุ่มนะคะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยคือคนตีใกล้ จะโดนทั้งหมดสามที่ และบอสก็จะกระโดดมาตรงกลุ่มคนตีไกล ก็จะโดนต่อยไปอีกห้าทีนั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยต้องโดนบอสต่อยนะคะ เพื่อเอา buff จากบอส ซึ่ง buff เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะ แล้วก็ต้องไม่โดนต่อยเกินห้าทีด้วยเช่นกัน ไม่งั้นก็จะตายทันทีเลย และก็ถ้าใครไม่โดนต่อยนะคะ ตอนบอสระเบิดห้องหลังจากที่มันทำ mechanic แล้วเนี่ย ก็จะตายทันทีอีกเช่นกันเหมือนกันเนาะ ในขณะที่โดนต่อยเนี่ยตอนนี้ก็จะมีเทคนิคเนาะ คือการกดอมตะของตัวเองก็ได้เพื่อจะลด damage นั้นๆเนาะ และก็พอหลังจากทำการแชร์หมัดเสร็จแล้วเนี่ย บอสก็จะเข้าที่ตรงกลางนั่นเอง แล้วก็จะเริ่มทำ mechanic การวางจุดระเบิดของลูกต่อเลยค่ะ คือตรงนี้นะคะก็จะให้ทุกคนเนี่ยที่ไม่ใช่คน mark อะมารวมกันที่บอสตรงกลางก่อน เพื่อจะได้มองว่าบอสจะดึงลูกตัวไหนมา เพื่อจะทำการจุดระเบิด โดยลูกๆเนี่ยจะเกิดทั้งหมดอยู่สี่จุดตามภาพเลยนะคะ พอบอสดึงลูกเสร็จแล้วมันก็จะโยนลูกกลับที่เดิม ส่วนคนทำหน้าที่ mark นะคะ ก็ให้ไปอยู่ฝั่งอื่นที่ไม่ได้อยู่รวมกับเพื่อนนะคะ เพื่อทำหน้าที่การล่อขวานจากบอสที่ปาปาไปหานั่นเอง แล้วก็ตรงระหว่างนี้หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีลูกอยู่ที่เหลืออีกสามตัวที่ ที่มันจะที่ที่บอสมันไม่ได้ดึงอ่ะ มันจะวิ่งเข้าสู่แท้งนะคะ ก็ให้เพื่อนนะคะ หรือเราเองก็ได้คนคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ในการดึงดึงลูกตัวนั้นอ่ะ มาทำการต่อชนวนจากตัวลูกที่บอสมันดึงไว้แต่แรก วางในจุดตรงพื้นแดงเนี่ยค่ะ ต่อต่อกัน ส่วนอีกสองตัวที่เหลือที่มันเข้าแท้งอ่ะ ก็ให้แท้งทำหน้าที่มาวางต่อชนวนต่อกันนะคะ ทั้งหมดเป็นสามจุด จนเข้าถึงสู่บอสเนี่ย แล้วบอสก็จะระเบิดออก ในตรงนี้นะคะ ในระหว่างที่เพื่อนทำ mechanic เนี่ยควรแบ่งหน้าที่กันเลย ก็คือหนึ่งคนทำหน้าที่ดึงลูก และอีกหนึ่งคนคือแทงเนี่ยทำหน้าที่วางลูกอีกเช่นกัน อีกคนที่เหลือที่ทำหน้าที่ ดี พี เอส อ่ะไม่ต้องไปยิงแย่งนะคะ ไม่งั้นอ่ะลูกมันจะเดินมั่วไปหมดเลย แล้วก็ไม่สามารถวางวางพื้นต่อชนวนกันได้นะ แล้วก็พอหลังจากบอสระเบิดแล้วอ่ะ มันก็จะซุดใช่ไหม เราก็ทำการทำทำอะไรได้เลย แล้วก็ แล้วก็ยิงได้เต็มที่ ปล่อย skill ได้เต็มที่เลย แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดมี force ก็ force หมู่ได้เลยค่ะ หรือว่าเปิดโล่เปิดเกราะได้เหมือนกัน และหลังจากนั้นก็ จะวน loop ทำแบบเดิมค่ะ
You are still in my mind. The truth is so hard to
จนกระทั่งถึง loop ที่ สามสิบ เมื่อถึง loop สามสิบ เนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าลูกจะเกิดเพิ่มขึ้นอีกสี่ตัวกลายเป็นทั้งหมดแปดตัว ตามรูปนะคะ พอเกิดแปดตัวเนี่ย มันจะมีตัวหลอกทั้งหมดสี่ตัว ก็คือจุดจุดฟ้าเนี่ยคือตัวตัวจริง จุดสีแดงนะคะ จะเป็นลูกตัวปลอม ก็คือลูกตัวปลอมเนี่ยจะวิ่งเข้าหาบอสก่อน โดยที่ก็คือเข้าหาแท้งนั่นเองนะคะ เราอย่าไปตี ปล่อยให้แท้งทำหน้าที่ไป และหลังจากนั้นเนี่ย บอสก็จะทำหน้าที่ที่ดึงลูกอะ่ะ แล้วก็ดึงลูกตัวจริงมา แล้วก็วางระเบิดเหมือนเดิม แล้วก็ให้เพื่อนหรือเราเองอะ่ะ คนใดคนหนึ่งก็ได้เนี่ย คอยดูดีๆ อย่าไปจิ้มลูกผิดนะคะ ไม่งั้นนะ มันก็จะต่อชนวนไม่สำเร็จเนาะ ก็พยายามเอาตัวที่ถูกก็คือในจุดสีฟ้าเนี่ย จุดใดจุดหนึ่งเนี่ย เราเล็งไว้เลย แล้วก็ไปดึงลูกตัวนั้นที่เป็นตัวจริงมา แล้วก็ต่อชนวนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็น mechanic เหมือนเดิมไม่มีอะไร แล้วก็เสริมอีกนิดนึงนะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดเราเล่นอาชีพ Summoner ก็สามารถทำหน้าที่ล่อไกลได้เหมือนกัน ก็อย่างในคลิปเนี่ยไอก็จะใช้แมวตรงไอหมอบให้อยู่ไกลที่สุดเนาะ เมื่ออยู่ไกลที่สุดแล้วอะเราก็สามารถทำ damage ได้ โดยการวางลูกก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ทำหน้าที่คนมาไกลเนี่ย วางในจุดที่ไม่อยู่กับกลุ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็ให้แมวหมอบทิ้งไว้เลยนะขวานก็จะปาไปทางแมว แล้วเราก็สามารถไปช่วยเพื่อนทำ damage ได้เช่นกันค่ะ มาต่อที่บอสที่สองนะคะ คือบอสอาโกนิหรือว่าหมาหุ่นยนต์เนาะ บอสนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ หลักๆก็อย่ายืนอยู่กับที่ <laughs> อย่าอยู่ไกลกว่าคนที่รับหน้าที่ mark ไกลเนาะ บอสนี้นะคะ หน้าที่หลักๆเลยก็คือคนทำหน้าที่ mark ไกลค่ะ คน mark ไกลเนี่ยคือต้องคอยล่อ skill ไฟฟ้าจากบอสเนาะ เพื่อให้เสาไฟเกิดสี่ต้น และเพื่อนๆก็จะได้หยิบเสาไฟมาปาใส่บอสได้ วิธีก็คือก่อนจะได้เสาไฟเนี่ยคน mark ไกลนะคะ ซึ่งในที่นี้อ่าในทีมไอก็จะเป็นอาชีพฟอร์สมาร์ทเป็นคนทำหน้าที่เนาะคะ เขาก็จะอยู่ไกลที่สุด โดยเริ่มต้นมานะคะ ตอนตีบอสนะคะ คนตีใกล้ก็พยายามอย่าตีหลังบอสเนาะ เพราะว่ามันจะมีท่าสะบัดหางนะคะ แล้วก็ทำให้กระเด็นและอาจจะอยู่ไกลกว่า mark ได้ ก็อาจจะทำให้เสียจังหวะได้เหมือนกัน ควรที่จะตีบอสอยู่ที่ด้านข้างนะคะ ส่วนข้างหน้าก็เป็นหน้าที่ของแท้งไปนะ แล้วก็หลังจากทำท่าตบหน้าฟาดหางอะไรเรียบร้อยแล้วอะบอสก็จะกระโดดเพื่อทำท่ากระแทกพื้น ตรงนี้ก็ช่วยกันขัดซีซีได้นะคะ แล้วก็จะใช้ skill ยกหรือคอมก็แล้วแต่เลยเนาะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะเข้า phase ยิงสายฟ้าต่อเนื่อง ก็มันจะมี phase เนี้ยทุก loop เก้าสิบห้า เปอร์ หกสิบห้า เปอร์ แล้วก็ สามสิบห้า เปอร์นะคะ โดยบอสจะกระโดดที่เข้าตรงกลางก่อน และเริ่มยิงวงไฟฟ้าใส่คนที่ mark ไกล โดยเป็น skill เอ โอ อี นะคะ คน mark ไกลต้องคอยหลบให้ดีเลย เพราะว่า skill นี้แรงเหมือนกัน แล้วก็พอยิง skill เอ โอ อี สองทีเสร็จแล้วเนี่ย บอสก็จะเริ่มยิง skill สายฟ้าใส่ หรือ skill ที่เรียกว่า Chain Lightning เนาะ ใส่คนที่อยู่ไกลที่สุด โดยตรงนี้คนที่ทำหน้าที่ mark ไกลเนี่ยให้อยู่ในระยะที่จะทำให้เสาไฟฟ้าเกิด โดยมันจะยิงชิ่งจากคนที่เป็นคนหน้าที่ mark ไกลเนี่ยทำให้เสาไฟฟ้าเกิด โดยมันจะเกิดทางซ้ายมือเสมอ เพื่อให้เกิดเสาไฟฟ้าสี่เสา และบอสก็จะกระโดดเข้าใส่คนไกลที่สุดต่อเลย หลังจากบอสกระโดดแล้วอะตรงเนี้ยคนที่ทำหน้าที่ mark ไกลนะคะ อายแนะนำให้เดินวนไปทางขวามือเสมอ พอบอสก็จะทำ loop เนี้ยทำท่าเนี้ยวนไปถึงสามครั้ง มันก็จะได้เสาไฟฟ้าทั้งหมดประมาณ สิบสอง เสา พอดีต่อหนึ่ง loop นี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยแท้งก็สามารถหยิบเสาไฟฟ้าปาใส่บอสได้เช่นกันนะ เพราะมันจะได้ damage เพราะว่าถ้าเกิดจะให้ ดี พี เอส ใช้ปาอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้แท้งก็ดึงไม่ทันแล้วอาโกก็จะหลุดได้ เพราะว่าการปาเสาไฟเนี่ยมันจะทำให้ damage แรงมากๆเลย แล้วก็โดยตรงนี้นะคะ เพื่อนๆในทีมสามารถวิ่งไปรอเก็บเสาเตรียมปาใส่บอสได้เลย ระหว่างคนที่ mark ไกลเขาวิ่งล่อบอสนะคะ โดยการปาเสาไฟเนี่ยควรจะปาเสาไฟฟ้าใส่บอสให้ครบชุด ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเสาไฟฟ้ามี damage ที่เยอะมาก แล้วก็เป็นการเพิ่ม stack ใส่บอสด้วย คล้ายๆบอสอิลูก้าในดันอสุรานะคะ ที่ใช้โล่สะท้อนแสงอะ่ะ เออ แล้วหลังจากนั้นบอสก็จะทำท่าครบ loop เนี่ยสามทีปุ๊บเนี่ยแทงก็ควรที่จะยืนล่อไกลเพื่อให้บอสวิ่งเข้าหานะคะ ระหว่างนี้คือถ้าเพื่อนในทีมยังใช้เสาไฟฟ้าปาใส่ยังไม่หมดเนี่ยสามารถรีบวิ่งไปเก็บแล้วก็ปาให้ครบชุดได้ เพราะแทงก็จะถ่วงเวลาไว้โดยการแบบให้บอสวิ่งเข้าหาที่ที่ไกลที่สุด แล้วพอบอสวิ่งใส่แทงแล้วว่าแทงก็ใช้ skill ปัดป้องนะคะ ถ้าใช้ skill ปัดป้องสำเร็จบอสจะล้มทันที แล้วก็จะทำให้ stack ไฟฟ้าทั้งหมดที่เราปาเสาไฟใส่บอสนั้นอ่ะก็จะเกิดค่าความเสียหายให้บอสทันทีเลย พอตรงนี้แล้วเราก็สามารถใช้แมวค่อมต่อหรือว่ากดยกต่อได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะบอสจะใช้ skill ระเบิดรอบห้อง ตรงนี้นะคะก็ ถ้าอาชีพ summon ก็สามารถยกดอกหายตัวให้เพื่อนได้ หรือจะใช้ skill เปิดโล่ของเบดมาร์ก็ได้ หรือถ้าเกิดมีฟอสมาร์ใช้ skill V ฟอสหมูก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะกด skill อมตะของใครของมันก็ได้อีกเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าใช้ skill ต้านทานไม่ทันเลยก็อาจจะทำให้ตายได้เหมือนกันนะคะ skill ตรงนี้ถือว่าแรงมากเลย แล้วก็ตรงนี้นี่เองนะคะ มันก็จะวน skill loop แบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม บอสนี้ถ้าเกิด เราทำไม่ครบ loop หรือว่าการปาเสาไฟไม่ครบชุด สิบสอง เสาเนี่ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ตีช้าหน่อย การตีช้าของบอสเนี้ยก็เพราะว่าเราอาจจะปาเสาไฟกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยครบชุด เพราะว่าอาจจะวิ่งกันมั่ว แล้วก็อาจจะทำให้สับหน้าที่กัน mark ไกลไปไปมาๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าคนที่ไม่ได้ทำหน้าที่ mark ไกลเนี่ยพยายามอยู่ติดตัวบอสไว้วิ่งตามแท้งไว้นะคะ จะได้ไม่แย่งหน้าที่กัน ส่วนคนที่ mark ไกลก็พยายาม blink ตามเข็มนาฬิกาคือแบบควรวางแผนก็คืออย่างที่ว่าที่ไอว่านะคือวิ่งวนขวาก็พยายามที่ ทุกครั้งที่ล่อไกลเสร็จแล้วก็วิ่งวนขวาไปเรื่อยๆมันจะได้แบบไม่เข้าเพื่อนเนาะ ถ้าเกิดสมมติในในทีมไม่มีอาชีพล่อไกลคนอื่นนอกจาก summoner ก็สามารถใช้แมวล่อไกลได้เช่นกันค่ะ โดยเราจะใช้แมวกดหมอบไกลที่สุด เพื่อให้แมวรับ skill เอ โอ อี แทนเราก็ได้ โดยให้มันมันเข้าทางแมวนะคะ ให้รับ damage แทน แล้วพอถึงช่วงยิง skill ยิงไฟฟ้าหรือ Chain Lightning เนี่ย อันนี้คือเราต้องทำแทนแมวนะคะ เพื่อจะทำให้ skill ไฟฟ้าที่มันยิงชิ่งเราให้เกิดเสาไฟฟ้านั่นเองนะคะ แต่ถ้าตามจริงแล้วว่าแนะนำให้อาชีพฟอสมาร์ททำหน้าที่นี้จะดีที่สุดเนาะเพราะว่ามันมี skill หลบหลีกเยอะ แล้วก็สามารถ blink ได้ไกลกว่าแมวนะคะ เพราะว่าแมวเดินช้านะ บอสสุดท้ายนะคะคือบอสอามันนะคะ บอสนี้ mechanic หลักเลยก็คือคน mark ไกลอีกแล้วจ้า โดยหน้าที่นี้นั้นสำคัญมาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่ชี้เป็นชี้ตายเลยค่ะ บอสนี้นะคะในหน้าที่การ mark เนี่ยเพื่อเอาไว้มองกระจกว่ากระจกนั้นส่องใคร ถ้าเราวางหน้าที่ในทีมดีไม่มีใครแย่งหน้าที่ mark เนี่ยกระจกก็จะส่องแค่สองคนเท่านั้น คือคนที่ไกลบอสสุดและคนที่ใกล้บอสสุดนะคะ ในที่นี้ก็คือให้แทงอ่ะรับหน้าที่ใกล้บอสที่สุด และคนรับหน้าที่ไกลสุดตรงนี้ก็ในทีมไอก็จะให้เป็นฟอร์สมาร์ทก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไอจะสาธิตมุมมองคนที่ทำหน้าที่ mark ไกลอีกทีหลังนะคะ ตรงนี้ไอจะขออธิบายในส่วนหน้าที่ของ ดี พี เอส ก่อนนะว่าควรทำอะไรกันบ้าง ถ้า skill บอสเริ่มต้นมาเลย พอเข้าบอสเสร็จเนี่ยบอสก็จะตบหน้าก่อนสองที แล้วต่อด้วย skill ยิงพื้นดำอีกสองทีถ้าปล่อยเป็นลูกบวกคือยิงข้างหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็ต่อด้วยท่าโดนัท โดยเริ่มจากข้างในแล้วก็นอกแล้วก็ใน ซึ่งท่าเนี้ยถ้าโดนเราก็จะทำให้ลอยตัวแล้วก็เสียเลือด เราก็สามารถใช้ skill อมตะหรือว่าถ้ามี คิว อี ก็ใช้ skill หลบได้เหมือนกัน และต่อด้วยท่ายิงเลเซอร์นะคะ จะปล่อยข้างหน้าและข้างหลังเป็นเส้นตรง ตรงนี้ก็พยายามอย่าโดนเพราะมันแรงมาก แล้วก็สามารถขัดบอสได้ โดยเริ่มต้นมาแนะนำนะคะ ให้ใช้ skill stun ก่อน ห้ามขัดน็อกดาวน์เด็ดขาด เพราะว่า mechanic บอสเนี้ยในการขัดน็อกดาวน์เราใช้เฉพาะ loop เท่านั้น ตรงนี้ก็ขัด stun อย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะวน loop บอสอีกเป็นจำนวนสองรอบ หลังจาก loop ปกติแล้วบอสก็จะกระโดดเข้าหาคนไกลที่สุดนะคะ แล้วก็จะระเบิดพื้นทั้งหมดสามชุด ให้ใช้ skill ต้านทาน แล้วก็ให้ฟอสนะคะ กดใช้ skill แบบฟอสหมู่หรือว่าให้ บี เอ็ม เปิดโลกก็ได้ หรือว่าจะกดของใครมันก็ได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นบอสก็จะปาปาหนามปาแบบยิง skill ใส่เราอะให้ฟอสมาร์ทกลางโดม หรือว่า summon กลางหมอก หรือ assassin กลางหมอกก็ได้เพื่อหลบ skill นั้น แล้วก็เข้าสู่ loop ปกติอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดบอสเลือดลดไวนะคะ จนเข้าสู่ loop เจ็ดสิบห้าเปอร์อะมันจะไม่ไม่กระโดดไกลแล้ว มันจะเข้าสู่ตรงกลางแทน โดยมันจะขึ้นเตือนว่าสร้างเครื่องเซ่นแห่งความมืด โดย loop เนี้ยก็จะเกิดทุกๆ เจ็ดสิบห้า เปอร์ ห้าสิบ เปอร์ แล้วก็ ยี่สิบห้า เปอร์นะคะ โดยตรงนี้ ดี พี เอส ทุกคนที่ไม่ใช่คนที่ทำหน้าที่ mark เนี่ย ให้วิ่งเข้าสู่ safe zone สีเหลือง พื้นเหลืองๆนะคะ ให้อยู่ในระยะจากบอสประมาณที่ หก เมตร เพื่อที่จะไม่แย่งหน้าที่ของคน mark ตรงนี้คนที่ทำหน้าที่ mark เนี่ยเขาก็จะเป็นคนมองกระจกเพื่อจะดูว่าใครโดนจ้องนะคะ ส่วนคนที่ทำหน้าที่ ดี พี เอส นั้นก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้ ตรงนี้เราสนใจเพียงแค่ใช้ skill หลบของบอสที่จะระเบิดแสงก็พอ โดยตรงนี้นะคะให้สังเกตว่าพอบอสมันหมุนหมุนตัวเสร็จแล้วอ่ะมันจะทำการระเบิดหนึ่งครั้ง ตรงนี้ให้เรามองว่าบอสอ่ะพอกำลังจะทำท่าพนมมือเสร็จเนี่ย ถ้าเกิดเราเล่น summoner นะคะ อย่างอายเนี่ยก็จะทำหน้าที่ยกดอกให้เพื่อน หรือว่า บี เอ็ม เปิดโล่หรือแอดหายตัวหมู่ก็ได้เช่นกัน มันจะหลบ skill บอสตอนระเบิดนะคะ และหลังจากระเบิดเสร็จให้ทุกคนใช้ skill knock down บอส พอ knock down บอสเสร็จแล้วให้หันหลังใส่บอสทันที ถ้าไม่หันหลังจะตายทันทีนะคะ หันหลังเสร็จปุ๊บให้ทุกคนนะคะ วิ่งเข้าสู่ safe zone สีเหลือง ส่วนตรงนี้นะคะ คนที่ทำหน้าที่ mark นะคะ ที่เขาโดนกระจกจ้องเนี่ย เขาก็จะเข้าทำ mechanic เข้าสู่ safe zone สีดำของเขาไป ซึ่งตรงนี้นะคะ คนที่ทำหน้าที่ mark เนี่ย ถ้าเกิดเราเป็นคนโดนจ้อง เราต้องรอให้เพื่อนเข้าสู่ safe zone สีเหลืองให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยเข้าสู่พื้นที่ดำของเรานะคะ โดยคนที่เป็น ดี พี เอส ทุกคนนะคะ ห้ามเดินจุดผิดนะ ให้เข้าสู่ safe zone สีเหลืองเลย พอเข้าเสร็จปุ๊บก็เป็นอันเสร็จ mechanic ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าผิดบ่อนะ บอสก็จะ enrage ทันที และถ้าเกิดหลังจากออกบ่อแล้วอะเรา stun บอสไม่ทัน บอสก็จะ enrage เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้ความเร็วเป็นอย่างมาก อย่าอย่าทำอะไรช้า หลังจากที่เราออกจาก safe zone ปุ๊บอะเรา stun บอสเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถคร่อมได้หรือยกบอสได้เลย เพราะหลังจากตรงนี้ปุ๊บบอสจะระเบิดห้องรัวๆประมาณห้าที ตรงนี้นะคะ เปิดโล่ Blade Dance ก็ได้ เพื่อจะได้ทำ damage ต่อเนื่อง หรือว่าจะกดอมตะตัวเอง force หมู่ เปิดโล่อะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้หมดนะคะ แล้วมันก็จะวน loop skill เดิมเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปตรงนี้ก็จะอธิบายเรื่อง debuff ตรงนี้ถ้าสังเกตนะคะ debuff ม่วงๆอันเนี้ย หรือที่จะเรียกว่า stack ความมืด debuff อันเนี้ยคะ เราจะติด debuff นี้ทุกครั้งเมื่อเข้าช่วงความมืด แล้วก็ loop ตรงสร้างเครื่องเส้นความมืดนะคะ stack ของเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิด stack เราเพิ่มขึ้นจนถึง ยี่สิบห้า ปุ๊บ เราจะติดสถานะพันธนาการทันที แล้วก็ถ้าเกิดเราโดน skill บอสปุ๊บ เราจะตายทันทีเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราหรือคนใดคนหนึ่งนะคะ ในทีมเนี่ย ติด debuff อันนี้แล้ว stack run ขึ้นเรื่อยๆจนประมาณอยู่ที่ แปด หรือ สิบ แล้วอะเมื่อบอสเปิดขัดเนี่ยเราสามารถนัดทุกคนในทีมอะขัดน็อกดาวน์ได้ทันที โดยไม่ต้องรอ loop ที่ต้องใช้ skill knock down นะคะ เพื่อล้าง debuff ความมืด ซึ่งหลังจากที่เราน็อกดาวน์เสร็จปุ๊บอะเราก็ต้องหันหลังให้บอสเช่นเคยนะคะ แล้วบอสจะระเบิดแสงหนึ่งที ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแสงตัวนี้คือลบ buff ให้เราแล้ว แล้วเราก็สามารถหันมาตีบอสได้ต่อเลย แล้วก็ถ้าในช่วง mechanic เส้นสังเวยเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องเส้นสังเวยตายก่อนก็คือคนที่โดนกระจกจ้องอะดันตายซะก่อนอะบอสก็จะ enrage เหมือนเดิมเช่นกัน ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบ อันนี้ไอจะอธิบายในส่วนของการมองกระจกต่อเลยนะคะว่าคนที่ทำหน้าที่ mark ไกลนั้นมองกันยังไง และรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนโดนจ้อง พอเข้าสู่ loop ที่เป็นสร้างเครื่องเซ่นสังเวยปุ๊บอะพอมันจะเข้าสู่ safe zone ใช่ไหมคะ มันจะมีพื้นเหลืองและพื้นดำสองฝั่งแยกกัน ถ้าเราเป็นคนทำหน้าที่ mark ไกลนะคะ ให้เราอยู่ตรงพื้นดำแต่เราพอพอแบบพอพื้นมันเริ่มเริ่มดูดเข้ามาจนเป็นชิดตัดสองสีปุ๊บอะให้เรากด skill อมตะของตัวเอง อย่างตรงนี้ปุ๊บไอก็จะกด X ของ I ทันที และให้เรามองที่ตัว รูปอันนี้นะคะ ที่เป็นรูปหน้าคนอะหรือที่เราเรียกกระจกอะแล้วให้สังเกตไฟสปอตไลท์สีแดงอะว่ามันส่องอยู่ที่ใคร ถ้ามันส่องมาทางเรามันจะหันตรงๆมาทางเราเลย หรือถ้าเกิดมันส่องคนที่เป็น mark ใกล้ หรือส่องที่เขาแทงอะมันจะหันไปอีกทาง แต่แนะนำนะคะ ให้เรามองแค่เสี้ยววินาทีแรกเท่านั้น ก็คือประมาณห้าวิแรกเท่านั้น ซึ่งจะเป็นการจ้องที่เป็นของจริง เพราะหลังจาก loop ท้ายๆแล้วเนี่ย มันจะมีการมองหลอก ช่วงการมองหลอกเนี่ย มันจะเป็นช่วงแบบว่าตัวกระจกอ่ะ มันจะสะบัด จะทำให้เราสับสนว่าตกลงแล้วมันมองใคร เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงตรงเข้าสู่ loop ตรงเนี้ย พอเรากดอมตะแล้วแล้วเราหันไปมองปุ๊บเนี่ย ให้เราดูไปเลยว่าอันนี้คือการเป็นมองที่แท้จริง พอเราดูเสร็จปุ๊บอะ ให้เราเข้าสู่ safe zone สีเหลือง เพื่อนก็จะหายตัวให้ หรือถ้าอย่างกรณีไอก็อาจจะกดหายตัวทันก็กดหายตัวได้เลย แล้วก็ทำการน็อกดาวน์แล้วก็หันหลังเหมือนเดิมค่ะ คนที่เป็นหน้าที่ mark อย่างถ้าตรงนี้ไอเป็นคนโดน mark ไอก็เข้าสู่ พื้นที่ดำแล้วก็ให้ปล่อยให้เพื่อนเข้าสู่พื้นที่เหลืองไปพอเพื่อนเข้าพื้นที่เหลืองเสร็จเราก็เข้าพื้นที่ดำได้เลย อย่างกรณีตรงนี้นะคะ นี่อายกดอมตะไม่ทันเห็นไหมอายก็จะถูกล็อกขาตรงพื้นที่ดำทันที แต่พอดีตรงเนี้ยอายไม่ได้เป็นคนถูกกระจกจ้องเห็นไหม พออายตายปุ๊บอะก็เลยไม่เป็นไรไม่เกิดการ enrage เพราะว่าครั้งนี้เป็น หน้าที่แท้งที่ถูกจ้องนะ เห็นไหมแท้งก็จะเดินเข้าไปตรงที่พื้นที่ดำทำ mechanic ต่อไปได้เลย
One, two, three, your heart start beating. The room stays quiet, but inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love, I love you. Oh, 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 yeah.
ส่วนถ้าตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่ากระจกเห็นไหมมีการหันหลอกก็คือตอนแรกอะห้าวิแรกอะมันจ้องมาทางอายอยู่ แล้วพออายจะเดินเข้าสู่ตรงพื้นที่มืดจู่ๆมันหันไปทางแท้งแปลว่าอันนี้คือหันหลอกนะคะ เราต้องเชื่อมั่นในห้าวินาทีแรกเท่านั้นนะ
One, two, three, your heart start beating. The room stays quiet, but inside I'm screaming.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการลงดันของสถานนาริวศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าเกิดไอ บอก mechanic อะไรที่ผิดพลาดไปยังไงก็สามารถบอกแล้วก็ติชมได้นะคะ ก็หวังว่าจะช่วยให้ผู้เล่นทุกคนสามารถเข้าใจ mechanic ในดันนี้ได้มากขึ้นนะคะสำหรับในโหมดยากครั้งนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง คอยแจ้งเตือนดูด้วยนะว่าในอนาคตอาจจะอัพคลิปหรือว่าจะ stream เกมอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ